สวัสดีครับนะ Proof with Word ในคลิปนี้นะจะมาแนะนำนะสูตรการหาพื้นที่เนี่ยพื้นที่สีเขียวเนี่ยนะ เส้นโค้งนะ parabola y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะ จุดยอดอยู่ที่จุด c นะพิกัดเป็น 0h ตัดแกน x ที่นะลบ k 0กับ k 0พื้นที่สีเขียวตัวนี้มีค่าเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะเขียนสูตรเลียนแบบพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะ เลียนแบบสูตรพื้นที่รูปสามเหลี่ยมคืออะไรเดี๋ยวก็ไปดูท้ายคลิปกัน การหาสมการเส้นโค้ง parabola อันนี้นะเริ่มต้นเราก็สมมุติว่า y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะ parabola ผ่านจุด a นะแล้วก็แทนค่า a เท่ากับลบ k ลบ k กำลังสองก็เป็น k กำลังสองนะลบ kb บวก c ด้านนี้ก็0นะ ผ่านจุด b นะแทนค่า x เป็น k ak กำลังสองบวก kb บวก c ด้านนี้ก็เป็น0ผ่านจุดที่3 0h นะ y เป็น h x เป็น0นะเพราะฉะนั้นจากสมการนี้ได้ค่า c เป็น h สองสมการนี้จะเห็นว่า ak กำลังสองบวก c อันนี้ก็ ak กำลังสองบวก c เนี่ย พอจับลบกันนะก็ได้ 2kb เท่ากับ0 b ก็เป็น0ไป แทนค่า b แทนค่า c ได้ค่า a ละ เพราะฉะนั้นเส้นโค้ง parabola ในที่นี้ก็คือ y เท่ากับ h ลบด้วย h ส่วน k กำลังสองคูณ x กำลังสอง ได้เส้นโค้ง parabola แล้วนะ การหาพื้นที่สีเขียวนะก็อินทิเกรตนะ รู้สูตรฟังก์ชันอินทิเกรตจากลบ k ถึง k ก็ได้พื้นที่สีเขียว เพราะฉะนั้น y ตัวนี้คือเส้นโค้ง parabola นะอินทิเกรตนะใช้ความรู้นักเรียนม.ปลายอินทิเกรตละ นะพอพื้นที่สีเขียวก็อินทิเกรตจากลบ k ถึง k นะ แทนค่า x เท่ากับ k แทนค่า x เท่ากับลบ k จับลบกัน จัดรูปพิชคณิตเนี่ยออกมาเป็น2ส่วน3คูณ 2k คูณ h เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ฐานยาว 2k สูง h นะก็จะได้ว่าพื้นที่สีเขียวเท่ากับ2ส่วน3คูณความยาวฐานคูณสูง แต่ความหมายคือฐานของ เส้นนี้นะ ฐานของรูปสีเขียวนะ สูงก็คือจากนี่มานี่คือ h เนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าสูตรพื้นที่นะเลียนแบบนะสามเหลี่ยมนะ ถ้าเป็นสามเหลี่ยม1ส่วน2คูณฐานคูณสูงแต่พื้นที่สีเขียวรูปนี้คือ2ส่วน3ความยาวฐาน 2k ความสูงคือ h สรุปเป็นสูตรแล้วนะ ถ้าเรามีเส้นโค้ง parabola ผ่านจุด A ผ่านจุด B หาความยาวฐาน จุดยอดอยู่ที่ 0h ก็ความสูงก็ h พื้นที่สีเขียวมีค่าเท่ากับ2ส่วน3คูณฐานคูณสูง นะมายุกใช้งานกันนิดนึงนะ เส้นโค้ง parabola ผ่านจุด A ผ่านจุด B ฐานนะ6เซนติเมตร ผ่านจุดยอด C สูง5เซนติเมตรพื้นที่สีเขียวมีค่าเท่าไหร่นะ2ส่วน3คูณฐานคูณสูงได้20นะเนื้อหาในคลิปนี้นะก็ พิสูจน์สูตรให้เห็นแล้วนะพื้นที่สีเขียวเท่ากับ2ส่วน3คูณฐานคูณสูงนะ สนใจสาระน่ารู้แบบนี้ก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ